เล่นเกมกับคุณเอสบนเวที หรือถ้าคุณเอสจะกำหนดเกมก็ได้เช่นกัน ให้คุณเอสจับคนแรกก่อนดีกว่า
จับเลยนะ
จับเลยประกาศชื่อเลย คนแรกจะเป็นใคร คุณเปิ้ลลบบุร
ใช่ คุณเปิ้ลลพบุรีอ๋อนู่นไง
ี นี่ไงพี่เขาจะตามไปนครสวรรค์ด้วยนะ
ใช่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 อ๋อนี่มาจากลพบุรี
เอางี้เอางี้คุณเอส ถามคุณเปิ้ลดีกว่า เอาเอาง่าย ๆ ถาม หรือจะให้เขาทำอะไรดี หรือคุณเปิ้ลอยากจะมา acting ถ่ายภาพกับคุณเอสโอทีก็ได้ เรามีช่างภาพมืออาชีพเก็บภาพไว้ ดีไหมคะคุณเปิ้ลอ่ะปรบมือกับคุณเปิ้ลด้วยค่ะ
ครับ
คุณเปิ้ลอุดหนุนนะคะ สินค้าจากผู้ประกอบการของเรา ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นผู้โชคดีด้วย
นี่พี่เป็นคนนี้นะ
ซึ่ง วันนี้คุณเอสมีของรางวัลด้วยนะคะ
แต่ว่า เสื้อผ้าสวยมากเลย เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นไอ้ชอบอยู่ตัวหนึงแจ่มเลย
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณเอสถือตรงนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถืออันนี้ให้นะคะ แล้วก็ยังได้อีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวขออนุญาตช่างภาพค่ะจับไปโอเคปรบมือกับคุณเปิ้ลด้วยนะคะ คุณเปิ้ลโชคดีมากเลย ถ่ายแค่นี้เหรอ มีท่าแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ไหมคะพี่เปิ้ลว้ายตายแล้วอิจฉาอิจฉา อิจฉาเหละเกิน เดี๋ยวคุณเอสก็ยังไม่ตั้งตัวเลยนะคุณแม่ค่ะ <laughs> ได้ชิปเลยเนาะ
จูบนางเอกอะค่ะ
อ๋อเหรอ ดิฉันไม่ยอมจูบนางเอกดีนัก ฉันจูบคุณเอสเลย วันนี้พี่เปิ้ลอยากจะบอกอะไรคุณเอสอะ
เขาบอก เขาบอกว่าเอสชอบจูบนางเอกเขาเลยจูบเอสบ้าง
เก่งมากค่ะ แล้วก็รักน้องน้องเขายอดกตัญญูค่ะ ก็เลยชอบตามไปดูตลอด
ปรบมือกับพี่เปิ้ลด้วยนะคะ คุณเอสอยากจะบอกอะไรพี่เปิ้ลบ้างเอ่ย
แล้ว เขาถามว่าหอมหอม หอมหน้าเอสแล้วมันมันหอมไหม
หอมมาก โอ้ย ได้เหรอ คุณเอ็ดหน้าแดงแล้วอ่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะ
พี่สาวพี่สาวโอเคโอ้โอ้ตบรางวัลอีกแล้วโอ้ตบตบรางวัลด้วย
อุ้ย
โอ้ตายแล้วถือว่าขอบคุณครับพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลน่ารักมากจริง ๆ นะคะ
ถ้าหอมแล้วได้งี้พี่เปิ้ลอีกสักข้างไหมล่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมนี่คุณเอสมีอีกสองมีอีกรางวัลต่อไปจับ.